สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับ พบกับโจแจน อี พี ที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรมาปิดโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิม มาดูพระรายการแรกเลยนะครับผม นี่ครับ พระรายการแรกนี่ฮะ เป็นอ่าเขาเรียกว่าพระอะไรพระกิ่งครับ พระกิ่ง กิ่งเก่าๆนี้นะครับ นี่ฮะ พระกิ่งเก่านะครับ ดูนะครับ นะครับ พระกิ่งเก่า อุดข้างนะครับ อุดข้าง นี่ฮะ กิ่งอย่างนี้ครับ แล้วมียันด้วยครับ ยันเห็นไหมครับ นี่ฮะ ยันสวยๆเลยนะครับ พระกิ่งเก่าอุดข้างยันสวยๆเอาสี่ร้อยบาทนะครับ นี่ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยบาทครับ พระกิ่งเก่า เขาเรียก กิ่งอะไรไม่รู้ครับ ถือน้ำเต้าเลยครับเนี่ย ถือแบบ นี่ฮะ น้ำเต้า นี่มียันด้วยนะครับ นี่ฮะ สี่ร้อยบาทครับ รายการที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ แหม สวยครับ พระองค์นี้นะฮะ กิ่งเก่าๆ สวยเดิมๆครับ สี่ร้อยบาท รายการที่หนึ่ง ต่อไปรายการที่สอง นี่ นี่ฮะ เป็นหลวงพ่อเงิน วัดท่ามะไฟนะครับ นี่ฮะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟ เป็นหล่อโบราณเก่าๆ ผิวหิ่งๆนะฮะ นี่ฮะ พิมพ์แบบ ดูนะฮะ ดูเนื้อ ดูพิมพ์ แล้วก็ดูความเก่าครับ นี่ฮะ ผิวหิ่งนะครับ นี่ครับ คราบ ตามซอก เต็มไปด้วยหิ่งทั้งนั้นเลยครับ หิ่งหรือขี้ฝุ่นหยักใยนะครับ เต็มไปหมดเลยครับ นี่คือด้านข้างครับ ด้านหลังนะครับ เห็นไหม เนื้อแน่นๆ นี่ครับ นี่คือเม็ดกรวดหรือเม็ด เม็ดทรายเม็ดหินเกิดจากการหล่อโบราณนะครับ นี่ฮะ นี่เห็นไหม ธรรมชาติเขา นี่เห็นไหมครับ เม็ดกรวดเม็ดขี้เบ้าเม็ดหินนะฮะ นี่ฮะ เกิดจากเบ้าครับผม นี่ฮะ ใต้ฐานครับ นี่ฮะ โอ้ ชัดเจนฮะ นี่ฮะ เม็ด ขี้เบ้าจมครับ หรือเม็ดกรวดนะครับ นี่ฮะ ท่ามาไฟนะครับ ท่ามาไฟ นี่ฮะ หลวงพ่อเงิน เอา สี่ร้อยห้าสิบครับผม อันนี้ขออนุญาตเปิดที่ สี่ร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามนี่เป็นพ่อแก่ฤาษีครับ นี่ฮะ เป็นหล่อโบราณ หล่อโบราณคลาสสิกจริงๆนะฮะ หล่อโบราณ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพ่อแก่ฤาษี อุดกิ่งด้วยนะครับ อุดกิ่ง ดูนะฮะ แม่พระ พ่อแก่ฤาษี นี่น่าจะเป็นสำนัก ทางใต้หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ น่าจะทางใต้แน่นอน แต่ความเก่า นี่ฮะ ธรรมชาติเป็นหล่อโบราณ เอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับ นี่ฮะ พ่อปู่ฤาษีนะครับ นี่ฮะ หรือพ่อแก่ฤาษี รายการที่ อ่า สามครับ รายการที่สาม ต่อไปรายการที่ที่สี่นะครับ รายการที่สี่อันนี้เป็นรูปหล่ออ่า เขาเรียกว่าพระพุทธครับรูปหล่อพระพุทธเป็นหล่อโบราณเหมือนกันนะครับดูฮะความเป็นธรรมดา ความเป็นอ่าหล่อโบราณนะครับนี่ครับแม่ลิ้นจะพันกันแล้วนะครับ ดูเห็นไหมเนื้อเกินตุ่มเดือด อันนี้เป็นหล่อโบราณที่แบบ คลาสสิกดูนะฮะ นี่ฮะตรงปลายเกตน่าจะโดน โดนเจียนออกหรือตัดออกไม่แน่ใจครับนี่ฮะน่าจะมีเกตแหละแต่เขาน่าจะตัดผิวแต่งอะไร นี่ฮะ ตามจินตนาการครับนี่ครับ เห็นไหมร่องรอยการแต่ง เอาสี่ร้อยครับผมนี่ฮะสี่ร้อยโลหะเก่าๆนี่ครับสี่ร้อยบาทพระรูปหล่อโบราณพระพุทธ ปางสมาธิ สี่ร้อยครับรายการที่สี่ มาดูหลวงพ่อเงินครับนี่คือรายการที่ห้าครับหลวงพ่อเงินนะฮะ นี่ฮะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ อันนี้นิยมมือรองนั่งนะครับดูนะฮะเห็นไหม โอ้โหรถดู เห็นไหมครับ อันนี้หิ้งจริงๆครับ ตามซอกนะครับเห็นไหมครับ ความเก่า ดูนะฮะ ใบหน้าดูใบหน้านะครับของ หลวงพ่อเงินนี่ฮะตาพระอินทร์มือรองนั่ง ใต้ฐานชัดเจนครับร่องรอยยุบย่นโลหะ ความเก่า นี่ฮะคลาสสิก เอาสี่ร้อยครับผมรายการที่ห้านะครับขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยบาทครับ ดูนะครับนี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมสี่ร้อยบาทรายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หก ที่หก นี่ครับเบาๆบ้างครับ นี่ครับรายการที่หก อันนี้เป็น พระนางเนื้อดินครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อจงครับนี่ฮะ หลวงพ่อจง โอ้สวยคลาสสิกเดิมๆครับ นี่ไหมกดร่องรอยการกดลงไปของนิ้วมือครับคนโบราณนะฮะ นิ้วมือใหญ่ๆครับนี่ครับ น่าจะเป็นของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเนื้อดิน เอาสามร้อยครับผม เลี่ยมวินเทจด้วยนะครับเลี่ยมเก่าๆเนี่ยดูนะฮะโอ้โหสามร้อยบาทรายการที่หกต่อไปรายการที่เจ็ด ศิวลีหลวงพ่อผางนะครับเลี่ยมเดิมเลี่ยมเก่าพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ใหญ่จริงๆ ดูนะฮะความใหญ่ความเก่าความสวย ยกให้เขาเลยครับองค์นี้นี่ฮะเป็นพระที่น่าใช้ เลี่ยมโบราณคลาสสิกหรือเลี่ยมเก่าตั้งหน้ารถได้สบายใจเลยครับ จัดไปครับสามร้อยห้าสิบครับพระศิวลีหลวงปู่ผางครับ น่าจะสร้างราวๆปี ปีหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสองศูนย์ ราวๆนี้นะครับ นี่ฮะ พระศิวลีหลวงปู่ผางหรือหลวงพ่อผางสามร้อยห้าสิบครับ สวยมากพระองค์นี้ ต่อไปรายการที่ แปดครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอ่าหลวงพ่อเงินวัดขวางนะครับพระอันนี้พระอยู่ในกุนะครับนี่ฮะ เขาเรียกว่าพระลงกุมานะครับวัดขวาง เนื้อดูเนื้อนะครับเนื้อจะอมเขียวเห็นไหม โอ้ยเนื้ออย่างเงี้ยต้องจัดครับ นี่เป็นพระที่อยู่ในกุนะครับ นี่ครับวัดขวางหน้าแปะยิ้มนะครับ คาบดินกุดินเบ้าดินขี้กุเต็มไปหมดนะครับนี่ฮะ นี่คือธรรมชาติเขาดูใต้ฐานครับ นะร่องรอยการตัดแต่งช่อชนวนนะครับ นี่ครับ เอาแบ่งปันเลยครับนี่ฮะวัดขวางลงกุ คาบกุเดิมๆเอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับรายการที่แปด สามร้อยห้าสิบ ไปรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้า นี่ครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินครับพิมพ์ห้าชายนะครับห้าชาย นี่ฮะพิมพ์ห้าชายนะครับ นี่นะฮะสวยเดิมๆเลยครับห้าชาย นี่ครับ โอ้โหพระ แม่ คลาสสิกจังเลยอะ นี่ฮะธรรมชาติเขาแบบ อยู่แล้วครับ เนื้อหานะครับนี่ฮะ เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อปึกเนื้อปึกนี่ฮะ ภาษาเซียนพระเขาบอกโอ้เนื้อปึกเลยนะนี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ มีคราบความเก่าตะเข็บข้างนี่ฮะชัดเจน เอาห้าร้อยบาทครับนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาท ชื่นชอบยังไงก็โทรปิดโทรสอบถามได้นะครับนี่ฮะหลวงพ่อเงิน ขี้ตาห้าชายห้าร้อยบาท ตกชายละร้อยเลย ต่อไปรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบอันนี้เป็นพระกิ่งเก่ากิ่งโบราณครับ แหมผมจะให้ดูแล้วพระกิ่งตรงนี้ ผมว่าน่าจะมีอายุครับ ดูนะครับ เห็นไหม โอ้โหเห็นแล้วขนลุกเลยนะครับเนื้อความเก่าเขา นี่ฮะ ตะเข็บข้างนะครับเนี่ยร่องรอยการตกแต่ง ธรรมชาติครับ เนี่ย โอ้โหพระ ดูนะฮะน่าค้นหาจริง นี่กิ่งเก่าครับเก่าแบบโหโบราณคลาสสิกเลย เนี่ยอุดกิ่งครับอุดกิ่งเนี่ยนี่ฮะกิ่งเก่า กิ่งโบราณกิ่งคลาสสิก เอาเอาห้าร้อยบาท นี่ฮะขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยทราบที่จัดไปนะครับนี่ต้องมีหล่อโบราณต้องมีอายุครับ ดูนะฮะเม็ดผสกดูผิวดูผิวก่อนนะครับ นี่ฮะ ผิวเนื้อโลหะเนี่ย นี่ครับ ราวๆปีสองพันห้าร้อยครับขึ้นมาครับผม นี่ฮะกิ่งเก่าจริงห้าร้อยบาทครับโอ้ราคานี้ นี่ฮะต้องจัดแล้วครับ รายการที่ ที่สิบนะห้าร้อยบาทนี่ฮะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับ <coughs> สิบเอ็ดเป็นนี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะฮะ อันนี้สภาพอาจจะลื่นไปหน่อยนะครับหรืออาจจะใช้มานะครับนี่ฮะ ดูนะครับ แม่พระ เห็นไหมครับสวยเดิมๆครับนี่ครับ เห็นไหมครับร่องรอยช่อชนวน โลหะผิวพิมพ์นะครับพิมพ์ก็ก็จะประมาณนี้ครับพิมพ์ เห็นไหมครับ พิมพ์สวยน่ารักมาก นี่นะฮะ โอ้สวยจริงคลาสสิกพิมพ์นิยมนะครับ นี่เอา เอาสี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับอ่ะพิมพ์นิยมนะครับสี่ร้อยห้าสิบรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองนี่เป็นหลวงพ่อทบครับนี่ครับหลวงพ่อทบเขาเรียกเนื้ออะไรเนื้อชานหมากปีศูนย์ห้าอะไรนะครับนี่ฮะ อันนี้เจ้าของพระบอกเลยนะครับว่าเป็นปีศูนย์ห้านะครับนี่ฮะ พระเก่าคลาสสิกพระจะกระเทาะหน่อยนะครับปีศูนย์ห้า นี่นะครับ โอ้พระ สวยเดิมครับ <coughs> นี่ครับโอ้โหพระ ปีศูนย์ห้าเนื้ออะไรเนื้อ เนื้อว่านผสมชานหมากนี่ครับ เห็นไหมครับความเก่าความคลาสสิก อันนี้เอาสามร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับนี่เนื้อว่านผสมชานหมาก หลวงพ่อทบครับนี่ฮะปีศูนย์ห้า เก่าคลาสสิกดีนะครับเอาสามร้อยห้าสิบก็แล้วกันเอาแบ่งปันครับผม นี่ฮะพระอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ย่อนสวยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามนี่เป็นรูปหล่อนะฮะรูปหล่อพระพุทธเหมือนกันครับ พระองค์นี้โดน โดนล้างมานะครับนี่ฮะ แต่ก็ยังเห็นความเก่าก็คือเป็นพวกเนื้อ เนื้อทองเหลืองเก่าอ่ะ พระล้างมาครับแล้วก็เนี่ย ติดกาวไว้หน้ารถนะครับ นี่ครับ เอามาแบ่งปันพี่ๆเลยนะครับ รู้ที่จัดไป อันนี้แท้อยู่แล้วครับ นี่ฮะ ครับความเก่าเขา เอา สามร้อยห้าสิบไปแล้วกันครับอ่ะรายการที่สาม <coughs> ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่ เอานี่ดีกว่าครับสิบสี่ นี่ฮะ นี่เป็นพิมพ์นิยม หลวงพ่อเงินนะครับดูนะฮะ เห็นไหมครับใบหน้าความเก่า เดี๋ยวดูนะครับ นี่ฮะตามซอก ลึก ใต้ฐานนะครับนี่ฮะ อันนี้เอาเอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับรายการที่สิบสี่นะครับนี่ฮะ โอ้คลาสสิกจริงเนื้อหาผิว นี่ฮะใบหน้านะครับ นี่ครับ สามร้อยห้าสิบครับรายการที่สิบสี่นะครับนี่ฮะ <coughs> สิบสี่ สามร้อยห้าสิบ ต่อไปสิบห้าครับ สมเด็จครับ สมเด็จ อันนี้เป็นสมเด็จ อ่าเขาเรียกว่าเนื้อจัดจ้าน เห็นไหมครับ จัดจ้านนะครับ นี่ครับ ไม่ธรรมดา นี่ฮะ เนื้อองค์นี้ เห็นไหม โอ้โหครับ ด้านข้างจัดจ้านมาก นี่ครับ ด้านหลัง ดูง่ายสบายตานะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อจัดจ้านเนื้อเก่า นะครับ นี่เอาสี่ร้อยครับ นี่ฮะ สี่ร้อย ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รายการที่สิบห้า ไปรายการที่สิบหก สิบหกนี้เป็นพระสมเด็จเหมือนกันครับ นี่ฮะ นี่ครับ พิมพ์ เป็นพระสมเด็จ แบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ตัวตัด ด้านหลังนะครับ นี่ครับมวลสาร ปิแยะเป็นธรรมชาติครับ เอาสามร้อยห้าสิบกันแล้วกันครับ องค์นี้นะฮะ รายการที่สิบหกนะครับ สามร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเป็นนี่ครับ เป็นหลวงพ่ออะไรครับ พ่อ พ่อเจ๊กวัดเขาแดงตะวันตกตะวันออกตะวันตกอะไรเนี่ยฮะ พระพระใต้นะครับ เนี่ย นี่ฮะ เอาสามร้อยห้าสิบครับ พระใต้เงี้ย เนี่ย หลวงพ่อเจ๊กพ่ออะไรนะครับ ผมก็ นี่ฮะ นี่ครับผม หลวงพ่อเจ๊ก สามร้อยห้าสิบ รายการที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบแปด สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ฮะ หรืออาจจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยแม่นแม่นวัดแม่นพิมพ์เท่าไหร่ครับ นี่ฮะ เอาเป็นว่าพี่ๆถ้าได้ดูแล้วชอบนะครับผม นี่ฮะ ดูแล้วแบบว่าเป็นพระสมเด็จนะครับ จัดไปเลยนะครับ อันนี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับ นี่โอ้เนื้อเก่าๆเนื้อแบบ โอ้เนื้อแห้งแก๊กเลย นี่ฮะ จัดไปครับสี่ร้อยครับ รายการที่ สิบแปดนะครับ นี่แคปรูปครับ แคปรูป แคปรูปขอรูปได้นะครับ สิบแปด ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้านี่ผมได้ อ่าเขาเรียก สมเด็จ จัมโบ้ครับจัมโบ้ ดูนะฮะจัมโบ้นี่ฮะเกือบนิ้วเลยนะครับเนี่ยเกือบนิ้วเลยนะฮะ องค์ก็องค์ใหญ่นะครับ แล้วข้างหลังเขียนว่าอะไรนะวนขออะไรไม่รู้ครับ นี่ฮะวอหรือจอหรือวออะไรไม่รู้กดกดเป็นตัวครับ เขียนว่านอขอนี่ฮะ น่าจะเป็นวนขอวัดนอขออะไรไม่รู้ เนื้อออกเนี่ยโซนแบบน้ำมันน้ำมันหน่อย จัมโบ้ใหญ่เบ้อเร่อเฮิ่มเลยครับนี่ฮะ แต่ก็สวยคลาสสิก เอาสี่ร้อยครับนี่ฮะ ดูที่จัดไปเลยครับ สมเด็จ จัมโบ้ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอามาครับเนี่ยสมเด็จ เกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่นะฮะนี่ฮะองค์แบบนี้เนื้ออย่างนี้ นี่ฮะมีลักเดิมๆด้วยนะฮะเนี่ยลักหรือ เนี่ยน่าจะเป็นลักเนี่ยเห็นไหม คราบลัก แน่น คราบลักฝังอยู่องค์องค์พระอย่างเงี้ย นี่ฮะเห็นไหม ล้างไม่ออก ล้างได้นิดเดียวแต่เนื้อนี่โอ้โหบอกตรงเลยนะเนื้อดูเนื้อนะดูเนื้อ เอ้ยเนื้ออย่างเงี้ยต้องจัดแล้วครับดูไหม เนื้อจะจ้ำจ้ำจ้ำอย่างเงี้ยครับนี่ฮะ โอ้ หลังฮะหลัง แห้งปริแยะเป็นธรรมชาติ เก่า นี่ฮะ โอ้ สวยเอานี้สวยครับ เอาห้าร้อยบาทครับนี่ฮะ ผมจะเปิดที่ห้าร้อยนะจัดไปครับรายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่เบ็ดอ่ะยี่เบ็ดมา พระผงใบลาน พิมพ์เขี้ยวงูนะฮะนี่ครับ เก่าคลาสสิก อันนี้ต้องไปหาที่เอานะครับผม นี่ฮะไม่ไม่ไม่ทราบที่ครับและไม่ทราบพระเกจิ หาที่ได้โอ้โหนี่ฮะ นี่เห็นไหม เนื้อผงใบลาน นี่ฮะขี้ยุง โอ้สวยคลาสสิก สี่ร้อยบาทครับรายการที่เบ็ด อยู่ในกล่องนะครับ นี่สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่สอง นี่ฮะ หลวงพ่อเงิน อันนี้พิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์อะไร นิยม นิยมครับ แล้วดูนะฮะ นี่เนื้อเกินธรรมชาติ นี่ฮะฐาน แล้วดูนะฮะดูใบหน้า โอ้โหอย่างเงี้ย ดูผิววันนะเนี่ยธรรมชาติเขาดูนะครับเห็นไหม ดูใต้ฐานครับเห็นไหมรอยยุบย่น คือมันธรรมชาติจริงๆครับเนี่ย เนี่ยเอาห้าร้อยครับ รายการที่ยี่สิบสองห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามวัดเกตครับวัดเกต ดูนะฮะวัดเกต นี่ครับ โอ้พระคลาสสิก เนี่ย นี่ครับเห็นไหม โอ้เนื้อดีครับแล้วดูนะฮะร่องรอยการ การฝน คนสมัยโบราณครับด้วยกระดาษทรายครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังครับแห้ง เก่า มีมวลสารด้วยนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับมวลสารเขา เนี่ยโอ้โหดีมากสี่ร้อยห้าสิบครับวัดเกต เจ็ดชั้นนิยม เนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ อ่า ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี่ผมได้นี่มาฮะ นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นพระสมเด็จ นี่ฮะยุค ไม่หลวงปู่นาคก็หลวงปู่หินครับ นี่ฮะเป็นยุคเก่าครับดูนะครับดูเนื้อเขา เห็นไหม โอ้เนื้อแกร่งมากครับแล้วเนื้อแบบ นี่ครับโอ้จะให้ดู ดูเนื้อดีๆนะครับนี่ฮะ นี่ครับเนื้อครับ น่าจะเป็นปู่นาคปู่หินนะครับยุคเก่า นี่ร่องรอยการฝน ขัดแต่งด้วยกระดาษทรายดูพิมพ์ด้านหน้าครับ ปื๊ดคลาสสิกมากครับนี่ฮะโอ้โห สวยครับภาพนี้เนื้อแบบโอ้ไม่ธรรมดา นี่นะครับ นี่ฮะ องค์นี้ ขออนุญาตสวยเหมือนเดิมนะครับสวยเหมือนเดิมมีกระเทาะมั่งเล็กน้อยครับนี่ตามกาลเวลาครับ พระนี่ฮะ อาจจะใช้มั่งเก็บมามั่งก็นี่ฮะตามธรรมชาติสวยคลาสสิกดูนะฮะโอ้สวยมาก นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่เอาเอาห้าร้อยบาทนะครับนี่ครับห้าร้อยบาท เนื้อแกร่งปึกมากเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ อ่ายี่สิบห้าครับยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะครับผม อ่า ขออนุญาตนี่ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินครับอันนี้เป็นพิมพ์หล่อโบราณชาวบ้านนะครับหล่อโบราณพิมพ์ชาวบ้านนะครับ นี่ฮะผมจะให้ดูโลหะ โลหะเขาชาวบ้านชาวบ้านนะครับนี่ฮะ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ชาวบ้าน นี่ครับเพิ่งเคยเห็นนะครับ แต่เนื้อเขานี่บอกตรงเลยว่าโอ้โหเนื้อ นี่ฮะดูไหมสา นี่สาแดง สาสนิม นี่ฮะตามองค์พระดูนะฮะอมเขียว นี่ผมบอกว่าพระมีอายุใบหน้า นี่คือเป็นพิมพ์ขี้ตาชาวบ้านครับ เขาเรียกว่าพิมพ์ชาวบ้านนี่ฮะร่องรอยการ แต่งขุด เป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ย นี่นี่ฮะพิมพ์ชาวบ้านนี่ดูใต้ฐานนะ โอ้ใต้ฐานนี้ดูง่ายจริงๆครับนี่ฮะ สนิมแดงไหมสาสาเขาเรียกสาแดง ขึ้นสวย นี่ฮะแล้วพิมพ์ดูนะฮะพิมพ์ นี่ฮะเป็นพิมพ์ชาวบ้านจริงฮะดูแล้วเนื้อแน่นปักเลย เนื้อแล้วเก่าคลาสสิกจริง นี่ครับ เอา เอาหกร้อยบาทครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่หกร้อยนะหายากครับพิมพ์แบบเนี้ย นี่ฮะเห็นไหม เป็นพิมพ์ชาวบ้านชาวบ้านจริงแกะพิมพ์ได้แบบแบบ เนี่ยคือธรรมชาติเขาแกะแบบเนี้ยเนี่ยนี่ครับใบหน้า เอาหกร้อยบาทรายการที่ยี่สิบห้าพิมพ์ชาวบ้านนะครับ ต่อไปรายการที่หก ยี่สิบหกครับเอานี่ ขี้ตา อ่าเรียกอะไร ห้าชายใช่ไหมครับ ดูนะฮะ เนื้ออมเขียว องค์นี้ฮะ เก่าคลาสสิกขึ้นนี่ฮะขึ้นลายมุ้งแล้วครับลายมุ้งหรือตามุ้ง นี่ฮะ เห็นไหม โอ้สวยมาก เนี่ยเนื้อเกินธรรมชาติไหม เนื้อเกินคืออะไรเนี่ยตุ่มเดือด นี่ตะเข็บ พระอาจจะใช้มาเป็นธรรมชาติครับเนี่ย ใช้มามั่ง เนี่ยดูไหมร่องรอยการเดือดดุบดุบดุบเนี่ย เอาสี่ร้อยห้าสิบครับนี่ฮะรายการที่ยี่สิบหก สี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด นี่ฮะ ระฆังหลังเต็ม อันนี้เป็นไม่ใช่เป็นรูปหล่อปั๊มเขากว้างหลังเต็มนะครับของหลวงพ่อพรหม เนื้อตะกั่วนะครับสังเกตนะครับนี่ฮะ ตะกั่วเขาจะเป็น ปั๊มแล้วมีเนื้อเกินเนี่ยเกิน มาด้านหลัง แล้วสวยจริงแล้วดูนะฮะเนี่ย ตะกั่วจะเนี่ยตามซอกจะเขียวๆธรรมชาติเขาครับแล้วสวยจริงแล้วเก่าคลาสสิกดูนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับรูใบหน้าใบหน้าอาจจะยุบย่นมั่งเป็นธรรมชาติแต่ความเก่าเขา เนี่ย หกร้อยบาทขออนุญาตเปิดที่หกร้อย นี่ฮะ หล่อปั๊มหลวงผมหายากครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดครับ ยี่สิบแปด อันนี้เป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อทาครับ นี่ฮะเหรียญหล่อสภาพใช้ นี่ฮะ แต่ความคลาสสิกของเขาคือเนี่ยบริเวณเนี้ย อาจจะล้างมาแบบ ไม่ค่อยหมดหรือล้างออกหมดน่าจะเป็นล้างพวกน้ำอุ่น นี่ฮะ เห็นไหม ตามซอกเห็นไหมสา เขาเรียกว่าสาสนิมขึ้นเก่าไปเก่าคลาสสิกตะเข็บครับนี่ฮะตะเข็บมี หูเห็นไหม สวยจริงครับเท่านี้ เนี่ยไม่ธรรมดา นี่ฮะเห็นไหมตะเข็บ เนี่ยสาความเก่า ธรรมชาติดูนะฮะ ใต้ฐานนะครับเห็นไหมร่องรอยการแต่งช่อชนวนตรงนี้ฮะเนี่ยนาๆเนื้อเกินเนี่ย แต่งเสร็จปั๊บก็นี่ฮะ ตะเข็บข้างมีครับเนี่ย วิ่งขึ้นเก่า หลวงพ่อทารุ่นสอง อันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา เอาเก้าร้อยครับ นี่พี่ๆใดดูแล้วชอบนะครับ นี่ฮะดูนะฮะผมดูนะครับดูความเก่าเขานี่ นี่เห็นไหมนมเขียว โอ้เก้าร้อยบาทนี้ราคานี้ผมมองตรงเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ถ้าองค์นี้ใช่ขึ้นมานี่โอ้โห คุ้มครับเก้า เก้าร้อยครับคุ้มมากรายการที่ยี่สิบแปดครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าครับ นี่ นี่เป็นเขาเรียกหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้ออมเขียว <coughs> ดูนะฮะ ซอกลึก นี่ครับ เห็นไหม ธรรมชาติความเก่าแล้วก็คม นี่นะฮะลองเป็นกีบใต้ฐานนะครับร่องรอยการ ตกแต่งอันนี้ก็เรียบนะครับแต่เห็นร่องรอยช่อชนวนอยู่นะครับ นี่ฮะช่อชนวนเขาก็จะ บริเวณนี้ครับนี่ครับเห็นไหม นี่ฮะ นี่ครับช่อชนวน นี่ครับบริเวณตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็ยังให้เห็นอยู่นะครับนี่ฮะพอลางๆนะครับ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยรายการที่ยี่สิบเก้าครับ ต่อไปรายการที่สามสิบรายการสุดท้ายครับ นี่ฮะ อันนี้คลาสสิกเลย ปิดตานะครับ ปิดตาอันนี้ผมดูเป็นวัดสะพานสูงครับน่าจะเป็นหลวงปู่กินนะครับผม ปู่กินนะฮะ ปู่เอี่ยมแล้วก็ปู่กินปู่กินแล้วก็หลวงพ่อทองสุขหรือหลวงปู่ทองสุข วัดสะพานสูงนะครับ นี่นะฮะ ผมให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเขาบอกว่า นี่ฮะ สายวัดสะพานสูงถ้าตั้งได้นะครับแท้เลย จริงเท็จประการใดต้องมาดูกันครับนี่ฮะ ลักแดง ดูนะครับ นี่ลักแดงนะครับลักแดงเห็นไหมครับ อูลักแดงแป๊ดเลย นี่นะฮะ ตามซอกความเก่าครับนี่ฮะ ใช้ดูตรงซอกเก่าๆเลย คือธรรมชาติเขาจริงดู เห็นไหม อันนี้เป็นพวก คล้าย คล้ายๆแบบความเก่าแล้วมีลา มีความเก่ามี นี่ฮะ ลักแดงครับ เนื้อแก่น้ำมันนะครับองค์นี้นี่ฮะ เห็นไหม นี่ครับ เนื้อออกน้ำมันน้ำมันหน่อยแต่ความเก่าคนนี้คลาสสิกจริงโอ้โหลักแดงๆดูนะครับตะเข็บด้านข้าง นี่ฮะ ดูนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นหรือเอี่ยมนะครับแต่พี่ๆในดูแล้วครับเนี่ยดู นี่ฮะ ให้ดูทีละจุดนะครับนี่เสียนะครับ ลัก แห้งๆแดงๆนะครับนี่ฮะ ลักไม่มีรอยแตกนะครับ นี่ฮะ ไม่มีรอยลานคือธรรมชาติเขา เก่านะครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆครับขออนุญาตเปิดที่เอาเก้าร้อยครับ เก้าร้อยบาทนะครับนี่ฮะ พระปิดตาสายวัดสะพานสูงครับ นี่เก้าร้อยบาท นี่ใส่กรอบเลยครับ โอ้สวยคลาสสิกมากครับ นี่ฮะ สวยจริงๆครับเก้าร้อยครับรายการสุดท้าย ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับสนใจ ชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับก็โทรมาปิดโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ